พ่อค้าแม่ขาย
เออ
อันนี้ทำเองมาขายนี่ครับ
ครับผมน้ำเองครับ
อ๋อคนที่อยากมาทำไม่มีกับข้าวกับน้ำมาซื้อทำบุญได้เนาะ
ผักบ้าน
เดี๋ยววันนี้หลวงพ่อก็จะได้
ครับใช่ไหมครับ อันนี้
เป็นผักเป็นของนั่น
โปรดญาติโปรดโยมอีกหนึ่งวันวัน
ผักกุ่มถุงเท่าไรครับ
สิบบาทครับ
สุดท้ายแล้วนะหลวงพ่อ
ทำเองเนี่ย
ทำเอง
เนี่ยวันไหนได้มา
ต้นกระบ้านเก็บเองทำเอง
โอสีหนากระโดดที่วันไหนที่ไม่ให้ลงมาเนื่องจาก
ทำยากไหม นี่จักวันนี่ครับ
บางทีอากาศ
แช่สามคืน
บางทีอากาศคนเยอะเกิน
แช่สามแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเปล่าครับสองคืน
ไปเนี่ย
แช่น้ำเปล่าสองคืน
แล้ว แล้วน้ำเกลือคืน
อ๋อน้ำเกลือคืนนึง
ครับแล้วก็กินได้เลย
แสดงว่าสองคืนน้ำเปล่าคืนนึงเกลือคืนนึง
เมื่อหาชื่อท่านไม่เห็น
น้ำเปล่าสอง
น้ำเปล่าสองคืนมันไม่บูด
ครับ
โอ้เนี่ย
ใช่ไหม
ไม่บูดครับออกมาเราก็มาล้างล้างเราก็มาใส่น้ำใหม่แล้วก็ใส่เกลือ
คุณหมอสัญชัยนะผอ รพสตท่ากระทุ่มนะวันนี้ท่านก็มาร่วมตักบาตร
อ๋อ อันนี้ดอกหรือว่าใบ
กับคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ดอกครับ มีแต่ดอก
ใบใบเขากินได้ไหมใบอ่อน
หมอ
ได้ครับใบอ่อน
ได้เนาะ
เออวันนี้มาร่วม
แต่มันจะดำครับ ใบอ่อนมัน
ทำบุญตักบาตร
แต่มันจะ
มันออก
กับคณะ
ดำ
ดำ
พระสงฆ์เขียนรายชื่อเขียนราชธินานาม
อ๋ออันนี้ก็แต่ยังมีอีกไหมครับเนี่ย
ท่านพระอาจารย์ไม่ได้
หมดยังก็ต้นบ้านเอง
หาชื่อท่านไม่ได้
มัน
นะ สองร้อยบาทคุณหมอสัญชัยอิน
ยังมีน้อย
อ้าวสวัสดีครับป้า
วงศ์ ผู้อำนวยการรพสต
ยังมีส่วนน้อยครับ
<laughs> มีสน้อย
ท่ากระทุ่มใน
ครับเก็บ
อันนี้ก็มา
วันนี้ร่วม
มาแล้ว
ขาย
อนุโมทนาเป็นปัจจัยสอง
ครับ
เออ
ร้อยบาทพร้อมกร
เก็บมาขายสามสี่วัน
ลุงบ้านไหน
ตักบาตรคณะ
บ้าน
ป้าบ้านไหน
พระสงฆ์หมู่ใหญ่นะก่อน
ขาครีมครับ
ขาครีมโอ้ตัดไปลัดไปทางนี้เนาะ
ที่จะไปทำงาน อนุโมทนา
ลัดทุ่งไปนี่เลยครับ
อืม
นะ
อยู่ใน ผ่านป่าก็ถึงแล้ว
นะ
ครับ
โอ้นี่คุณ
โอเคครับ
พอออกจากทุ่งไปก็ขามทุ่งไปก็เขาขาครีม
เออ
โอเคครับขาครีมมีหลาย
เลยครับ
เออเอาไปรับประเคนนะ
ลุงชื่อไอเนาะ
ชื่อเล่นชื่อสีน้ำ
รับตรงนั้นก็ได้โยมมันนักไม่ต้องหิวพระโอ้ท่านผู้ช่วย
ชื่อสินน้ำ
สีน้ำ
นก
ตีตี
นะผู้ช่วยนก
สีสีครับ
สีน้ำ
ครับ
ช่างเป็นคนศิลปะเหรอวะนี่ชอบวาดรูปเหรอวะนี่
กำนันผู้ใหญ่บ้านนู่นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> เนาะ
นะ
ครับรับรวยนะครับอันนี้พี่น้องเองมาเต็มเลยครับ
อาสาธุผู้ใหญ่วง เอ่ออนุโมทนาในผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณครับ
บ้านดงพองดงพองเนี่ยเขามีสองหมู่
อันนี้ก็ ขายของขายของครับ
ผู้ใหญ่วงเนี่ยหมู่เจ็ดเนาะ ผู้ใหญ่สวง
อันนี้พักกลุ่มก็มีครับนะครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยนก เอ่อภาคนี้ก็ขยายน่าจะไปขอแหนบทองให้ดอก
<laughs> สวัสดีครับ เป็นไงขาย มาขายทุกวันไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวไปขอแหนบทองทำให้ดอก
ทุกวันเนาะ
อยู่ข้างหน้าค่ะอาจารย์
อ๋ออยู่นะ
สัมภาษณ์ให้ด้วย
จ้า
สลาฟาร์ม
โอ้โอ้ต้องไปเยี่ยมฟาร์มแล้วนี่ครับ
ไข่ไข่เป็ดเลี้ยงเองจ้ะ
ไข่เป็นเล็กเอง ในแถวไหน
คุณท่านโยดาเริงที่นามท่านบ้านท่า
แถวไหนเป็ด
หลวงพ่อพระครู อืม ก็เกิดอยากก็เกิด
บ้านเองมา อำเภอไหนครับ
หนูไม่มั่นใจคือกัน
ต้องให้หลวงพี่เบียร์หลวงพี่เบียร์จำชื่อได้
เนี่ยอ๋อหลับเข้ามาเนี่ย อ๋อเขาเลี้ยงครับอันนี้ก็ปักกงปักกลุ่มสิบบาท
เป็นคนขายหนุน
อ๋อครับ
จากคุณนาย
อันนี้ของไอของบ้านไหนเนาะนี่ครับเนี่ย
จากคุณนายละเอียดสมน้อย
ลำพูน
วันนี้มาร่วมอนุโมทนาทุกเช้าเช่นเดียวกัน
ลำมูล <laughs> ลุงทำเองนี่ครับเนี่ย
ท่านผู้หมวดไม่มาในวันนี้
ทำเองทุกอย่างเลยครับโอเคครับคนลำมูลก็มาด้วยครับ
นะ ถ้าสังฆ
ร่ำรวยด้วยครับครับอันนี้ไว้ทำสื่อกับข้าวน้ำไปถวาย
ทานะอาสาโตกบานะ อีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
ครับผม ปอเปี๊ยะ
อนุโมทนาเนี่ยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาถวายน้ำปนะแพ็คอย่างใหญ่เลยเนี่ยแพ็คซี่
ปกติขายอยู่ไหนครับ นุ่นหมันเนี่ย บ้านเองอะเนี่ย อ๋อแต่เป็นคนลำมูล
น้ำดื่มอนุโมทนาทุกภาคส่วน
บ้านกอก
แต่ที่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์อุปถัมภ์น้ำปะนะเนี่ยพระออกพาน
อ๋อโอเคครับผมสวัสดีครับอ๋อคนละอันคนละเจ้าครับ
ตั้งหน้าโบสถ์พอดี
นี่
เอออนุโมทนา
โอ้ออกละมะม่วงอย่างงาม
เออถามที่พระสงฆ์หน่อย
ขายดีไหมครับ
ฟังประธานถามกันเลย
ขายดีค่ะ
โอ้ขายแต่ขนมหวานนะ
กับข้าวหมดแล้ว
พระครูโอภาส
กับเก่ากับ
กับข้าวก็มีค่ะแต่หมด
ประคุณเจ้า
อ๋อหมดแล้ว
แล้วค่ะ
คณะตำบลหนองสะทก
อันนี้ก็รอไปเขาซื้อไปถวายพระใช่ไหม
วัดต่างตา
ค่ะอาจารย์วัน
แต่วันนี้ท่าน
วัน
สุดท้าย
มา
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ตักบาตรตักบาตรร่วมกับคณะพระ
ร่ำรวยด้วยครับครับ
ค่ะ
สงฆ์หมู่ใหญ่ก็ที่หมดในท่านบิณฑบาตได้เราก็ตักบาตรเนาะ
อ๋ออันนี้ก็มี
ตักบาตรแล้วก็บิณฑบาต
ข้าวโพดข้าวเอย
เจ้าคณะตำบลหนองสะทก
ต้มข้าวโพด
วัดต่างตา
เป็นไงขายดีไหมครับลุง
ในเมืองเดี๋ยววันนี้ก็ท่านเจ้าคุณมาเทศแล้วครับวันนี้วันราชธิระศรีมาพร
ครับผมครับ วัดบ้านไผ่ครับ
แต่รู้จากคุณเธอไปวัดสันหลวง
ครับก็มาทำบุญครับ
ตักปี
วันที่สิบห้าถึงยี่สิบสี่
จะจะไปเที่ยวถึงไป
ครับสวัสดีครับลูกศิษย์ด้วยอาถ่ายรูปคู่หน่อย
วัด วัดต่างตา
คนสวยคนสวย
วัดต่างตา
หนึ่งสองเราชื่ออะไรลูก
ภาษา ภาษาโคราชวัดต่างตา
ชื่ออนงค่ะ
นามกุลปากกลาง
บ้านเดินไปวัดต่างตาบ้านไฟบ้านตาม
กองกลาง
คนบ้านไหน
หลงบ้านกระต่าย
บ้านไผ่ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
บ้าน บ้านโคน้องอ บางก่อนบางก่อนนี่เจ้าว่าน้อยสองน้อยนะหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งบ้านโกนดอยหนึ่ง
ครับ